แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมได้ให้โซนไว้นะครับก็คือกรอบราคานี้นะครับกับโซนด้านล่างเนี่ยที่ผมให้เหตุผลไว้ว่ากราฟราคานะครับเขาอาจจะมา test กรอบตรงนี้นะครับแล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไประยะหนึ่งนะครับตามโครงสร้างนี้เนาะ แล้วกราฟก็กลับขึ้นไปตามแผนนะครับตรงนี้เห็นไหม break high นะครับย่อลงมา test โซนนะครับ test กรอบ trend line ชุดนี้นะครับแล้วก็มีแรง buy กลับเข้ามานะฮะแล้วกราฟราคาก็ขึ้นไป สร้างกรอบด้านบนต่อนะครับก่อนที่จะพักตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวะพักตัวลงมาเนี่ยผมก็ได้มีการ วาด โซนนี้นะครับวาดแผนนี้ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับตามนี้เลยนะครับผมส่งเข้าไปตอน 11:40 นะครับเป็นภาพนี้นะฮะ ก็จะมีจุดเข้าเทรดที่ 2032 นะครับอันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่ผมเข้าเทรดไปนะครับก็คือ 2032 เนาะ กราฟลงมารับออเดอร์แล้วก็ ดีดขึ้นไปเลยนะครับตอนบ่าย 3แล้วนะฮะผมส่งเข้าไปตั้งแต่ 11 โมงนะครับกราฟดีดเนี่ยตอนบ่าย 3นะครับก็จบไปตามแผนนะฮะพอหลังจากกราฟขึ้นมาแล้วนะครับตรงเนี้ยผมต้องมีการ แบ่งออเดอร์ออกนะครับที่ผมต้องปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับเพราะอะไรนะเพราะว่าตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาได้ break กรอบ trend line นี้มานะครับ ขึ้นไปนะครับทำ high แล้วก็ เบรกนะครับเบรกตรงนี้ การที่เขาเบรกตรงนี้รอบการขึ้นตรงนี้นะครับเราจะมองว่าเป็นการ retest นะครับ break retest เป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนะครับแล้วก็เบรกกรอบลงมา ทุกครั้งนะครับที่เขา breakout นะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกแนวรับเบรกแนวต้าน break demand break supply เนี่ยเราจะลุ้นการกลับมา retest นะครับตรงนี้นะครับเขามา test zone นะครับแล้วกลับขึ้นมานะฮะการกลับขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะกลับขึ้นไปทำ high ใหม่หรือจะแค่ขึ้นมา retest กรอบ แล้วลงไปต่อนะครับอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยเราจะรู้ได้จากการที่เขาเนี่ยมีการปฏิเสธการขึ้นต่อนะครับตรงนี้เนาะจะเห็นว่าเขามีการ reject นะครับก็คือการทิ้งไส้ตรงนี้ เห็นไหมครับ พอเห็นปฏิเสธราคาเนี่ยผมก็รีบ scale out order ออกเลยนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้ออกหมดนะครับ ที่ไม่ได้แบ่งออกหมด เพราะว่าเหลือไว้บางส่วนน่ะเพื่อคาดหวังนะครับ reject แล้ว เขาอาจจะไปต่อได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันอยู่ที่แผนหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับพอหลังจากที่ผมแบ่งออเดอร์ออกแล้วนะครับ กราฟก็เกิด confirm เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่จริงๆอ่ะเขา confirm ตั้งแต่การทิ้งไส้แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องการความชัดเจนนะครับ ความชัดเจนก็คือกราฟราคานะครับ มีการ confirm เกิดขึ้นนะฮะก็ confirm ตาม รูปแบบที่ผมเคยสอนเลยนะครับ แบบนี้นะแท่งเทียน confirm เราสามารถเข้าหลังจากที่แท่งเทียน confirm ได้เลยนะครับ ก็คือเงื่อนไขครบละ กราฟ breakout นะครับ แล้วก็ retest ปฏิเสธราคา rejection แล้วก็มีแท่ง confirm อีกนะครับ อันนี้ก็หลายชั้นเลยเนาะ เราจะเข้าเทรดหลังจากแท่ง confirm จบลงนะครับ แล้วก็TP ก็ตามความคุ้มค่าของเราได้เลยนะครับโซนด้านล่างเนี่ยก็ได้ 2 เท่าแล้วนะครับ โซนต่อไปก็3 4 เท่าเลยนะครับลงมาถึง แนวรับโซนด้านล่างนะครับ 2011 2015 นะครับ ที่ผมให้ไว้เนาะ ก็ตามลำดับเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีความรู้เนี่ย เราจะได้เปรียบนะครับเราจะได้เปรียบขึ้นมาหน่อยนะ ไม่เสียเปรียบเยอะนะครับ ถึงจะไม่ได้เปรียบ ตลาดนะครับเราจะเสียเปรียบอยู่แล้วนะครับในการเทรดเนี่ย แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเราเสียเปรียบน้อยที่สุดนะครับ ก็คือ เราจะต้องมีความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะได้อ่านกราฟออกนะครับ ว่าตอนนี้กราฟเขามีเหตุผลอะไรให้เราเนี่ยได้เข้าเทรดบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามานั่งดูกราฟแล้วจะ buy หรือจะ sell ดีนะครับ การที่เราจะ buy แล้วก็ต้องดูว่าเหตุผลที่เราจะ buy ณตอนนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะ sell เราต้องมาดูว่าเหตุผลที่เราจะ sell เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องเอาแผน Money Management เข้ามาจับอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยวางแผนจบแล้วเนาะ ว่าเราจะเทรด ออกหลอตเท่าไหร่ SL ตรงไหน TP ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับกราฟราคาก็ลงมาโซนด้านล่างนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะ มีแรง buy กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก 2011 นะครับ ขึ้นไปเนาะ ก็ขึ้นไป 900กว่าจุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ โซนต่างๆนะเดี๋ยวผมลบออกทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวตีขึ้นมาใหม่นะฮะ เพราะตอนนี้กราฟเขาก็กวาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กราฟว่างๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มวางแผนกันนะครับตอนนี้กราฟพักตัวลงมานะฮะ ต่ำสุดนะครับที่ราคา 2010 นะครับ2010 ก็จะเป็นโซนนี้ โซนนี้นะครับก็จะเป็น support นะครับของ Time Frame Day เนาะจากการที่เขาเคยมา test แล้วก็พักตัวลงนะฮะอันนี้ break out กลับลงมา retest อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เลยเกิดการ rejection นะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลการ rejection รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame ที่เล็กลงไปเรื่อยนะครับ เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น support ของ time frame ใหญ่เนี่ยก็ การที่เขาลงมา test นะครับก็อาจจะมีการ rebound ขึ้นไกลนิดนึงนะฮะก็ถ้าเกิดจะกลับขึ้นไปเนี่ยจะไปที่ไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับว่าเราเห็นอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ผมก็เห็น กรอบนี้นะครับ มองเป็น supply ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมี ผมจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น liquidity นะครับ เป็น equal high นะฮะ ตรงนี้ retest แนวรับนะครับ แล้วก็มีแรง buy กลับเข้ามานะครับเราก็ต้องมาดูโครงสร้างตรงนี้นะครับใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ โครงสร้างชุดนี้ตอนนี้นะครับ ใน time frame M5 นะครับ M5 เนี่ยยังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในกรอบ sideway นะครับ sideway กรอบนี้ ตรงจุดนี้นะครับ หลังจากที่กราฟมา test แนวรับตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้ากรอบตรงนี้นะครับถ้ากราฟราคาเนี่ยเขามีการเบรกกลับขึ้นไปต่อนะครับถ้ามีการเบรกกลับขึ้นไปต่อนะ เราก็จะเล่นโครงสร้าง รอบการขึ้นของชุดนี้ได้เลยนะครับถ้าเบรกขึ้นไปต่อ แต่ถ้าพักตัวลงมาก่อนนะครับพักตัวลงมาก่อนเราต้องดูการฟอร์มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจังหวะที่กราฟราคาเนี่ยเขาลงมานะครับเขาจะมีการฟอร์มตัวยังไงได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่ากลับลงมานะครับเบรกกรอบที่เขา sideway อยู่นะครับกรอบ sideway นี้ถ้าเบรกลงมา เรามาดูสัญญาณ confirm ที่โซนด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ากราฟพักตัวลงมาเนี่ยถ้ามีแรง buy กลับเข้ามานะครับ จังหวะที่กราฟเนี่ย ใน time frame M5 ใน time frame M5 เดี๋ยว จะเป็นแบบนี้ ถ้ากราฟ breakout กรอบนะครับลงมาในกรอบนี้นะครับลงมาในกรอบนี้เราต้องสังเกตพฤติกรรมแท่งเทียนให้ดีนะครับว่าลงมาเนี่ยเขาจะมี แรง buy กลับเข้ามาไหมนะครับถ้าตรงนี้มี confirm นะครับ confirm เนี่ยอยากให้ใช้ time frame ที่ใหญ่กว่า M5 นะครับ แต่ว่าตอนพักตัวเนี่ยเราดูโครงสร้าง M5 ได้นะครับเราจะได้เห็นการเคลื่อนที่นะครับแต่ถ้าโครงสร้างของ M5 เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ แล้ว ยก high ขึ้นไปนะครับ มีแรง buy ยก high ขึ้นไปแบบนี้แล้วมีแท่งเทียนกลืนกินเกิดขึ้นที่ M15 นะครับตรงนี้เราก็จะลุ้น ให้กราฟเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับ กราฟอาจจะไม่ได้มา test ตรงนี้ เต็มๆก็ได้นะครับหรืออาจจะ ลงไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับเราก็ต้องมาดู confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ว่ากราฟกลับลงมาแล้วเรา buy ได้เลยแล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปคิดแบบนั้นเราต้องดูสถานการณ์หน้างานเป็นหลักว่ากราฟหน้างานณตอนนั้นอ่ะมันเฉลยออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ออเดอร์จุดนี้ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่ามี confirm นะถ้าเราได้ buy ขึ้นไปเนี่ยเราจะถือถึงไหนได้บ้างนะครับก็ระยะหนึ่งนะ ระยะหนึ่งก็ประมาณช่วง ราคานี้นะครับ2033นะครับถ้าเกิดเราได้ออเดอร์ buy มานะเป้าแรกเนี่ย2033นะครับเป้าต่อไปก็คือโซนด้านบนนะฮะ โซนด้านบนนะครับจะอยู่ที่ราคา2042นะครับถึง 2053.11นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าตรงนี้ไม่พักตัวลงมาเลย กลับขึ้นไปต่อเลยเนี่ยเราก็สามารถเทรดตามแนวโน้มขึ้นไปได้เลยนะครับ เป้าหมายระยะแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าถือขึ้นไปเลยเนี่ยก็ ถ้าใครกลัวตรงช่วงกราฟติดแนวต้านนะก็จะเป็นตรงนี้นะครับโซน2030นะครับจะมีแนวต้านอีกแนวหนึ่งนะครับให้เราเห็นเนาะตรงนี้นะครับต้องระวังนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับโครงสร้างที่ผมคาดหวังนะฮะ โครงสร้างที่ผมคาดหวังจะเป็นแบบนี้นะขึ้นมาแล้วก็ มา retest โซนด้านบนนะครับ มากวาด liquidity ชุดนี้นะฮะขึ้นมาใช้โซนนี้แล้วก็ ลงไปต่อนะครับ อันนี้ในกรณีที่กราฟจะลง ไปได้ในอนาคตนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับของ time frame day นะครับค่อนข้างแข็งใช่ไหม การที่เขากลับขึ้นไปเนี่ยเขาอาจจะขึ้นไปสะสมแรงนะฮะแล้วลงมาใหม่เพื่อที่จะทำลาย แนวรับนี้ให้ได้นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับระยะยาวนะฮะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้ก็ได้หรืออาจจะไปเกิดวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ากราฟเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วมันมีรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาวางแผนในวันต่อไปเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับโซนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัดเพิ่มให้นะครับก็จะวัดจากสวิงนี้เลยนะครับอันนี้ถ้าลงมานะถ้าลงมาก็จะมีแนวรับที่1986นะครับ1โซนนะครับ แล้วก็โซนด้านล่างเลย ประมาณนี้นะครับแนวรับที่ผมตีขึ้นมาใหม่นะก็จะมี1952นะครับแล้วก็1965 1986แล้วก็โซนนี้จะเป็น2005 2011นะครับ ก็ไปตีโซนตามก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเบรกโซนนี้ได้เนี่ยโซนต่อไปนะครับเขาก็จะไปที่1986นะฮะถ้าเบรก86ได้นะครับเป้าต่อไปก็คือ65152นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวผมวาดกราฟแล้วส่งเข้าไปในกลุ่ม LINE อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับลิงก์กลุ่ม LINE นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ